สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับพี่ Mamheaw photography นะคะ วันนี้พี่มะเหมี่ยวมาพบกับทุกคน วันนี้จะมาชวนทุกๆคนคิดนะคะ วันนี้ชวนคิดเรื่องจริงๆแล้วนะคะ ข่าวที่เราได้ฟัง 1 ข่าว มีผลต่อการตัดสินคนทั้งหมดว่าเป็นเหมือน 1 คนในข่าวได้อย่างไรนะคะ น้องๆเคยสังเกตไหมนะคะ สมัยเก่าๆ จะมีหนังสือพิมพ์ชอบพาดหัวข่าวแรงๆ โหดๆ แล้วเราก็เห็นภาพโหดๆ แค่ 1 ภาพ แล้วก็คุยกันว่าสังคมโหดร้าย แบบเหมารวมและตัดสินเลยว่าสังคมโหดร้ายเลยนะคะ โดยไม่ได้คิดเลยว่าการกระทำของคน 1 คน และข่าวที่ถูกถ่ายทอดมานะคะ มีผลต่อสภาวะจิตของเราโดยตรงนะคะ และเหมารวมโทษสังคมไปเลยว่าเลวร้ายนะคะ ทุกๆคนเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเราคิดแบบนั้น และมีชุดความคิดแบบนั้นได้อย่างไรนะคะ แล้วนำชุดความคิดเหล่านั้นไปตัดสินสังคมว่าเลวร้าย จริงๆนะคะ มีแค่เพียง 1 คนที่ทำผิดพลาด โดยเพราะเขาขาดสติใช่ไหมคะ คนปกติหรือคนในสังคมทั่วไปที่มีสติ ก็ดำเนินชีวิตแบบทำมาหากินแบบสงบสุข ไม่มีใครหรอกนะคะ อยากจะไปนอนในคุก แล้วก็ใช้ชีวิตในคุก นอกจากเสียว่าเหตุมันเกิดจากสภาพจิตที่ถูกบีบคั้นอย่างรุนแรงจนขาดสติ หาทางออกไม่ได้ใช่ไหมคะ โดยสภาพจิตคนทั่วไปยิ่งคนไทยแล้ว ล้วนเป็นคนน่ารักใจบุญแทบทั้งสิ้น ทุกๆบ้านที่นับถือศาสนาพุทธ พี่ก็เชื่อค่ะอย่างน้อยๆ 1 ครั้งในชีวิตที่ตั้งใจและมีใจดีๆว่า อยากรวยนะคะ แล้วก็ถ้ารวยแล้วอยากจะทำบุญทำกุศล ช่วยเหลือคนอื่นๆกันทั้งนั้น ใครๆก็ปรารถนามงคลในชีวิตใช่ไหมคะ ปรารถนาความเจริญรุ่งเรือง และปรารถนาความสุขใช่ไหมคะ พี่เองก็ปรารถนาเช่นนั้น แต่มันมีเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบ ทำให้เราแวบคิดว่าทำไมปัญหาของเรามันใหญ่จัง เพราะเราอาจจะเอาจิตนะคะ ไปคิดเรื่องนั้นซ้ำไปซ้ำมา มันโฟกัสแบบนั้น ยิ่งโฟกัสมันก็ยิ่งทุกข์นะคะ สภาพที่จะคลายจากสิ่งที่เราโฟกัสได้ก็คือ มองจิตให้เท่าทัน ว่ามันเกิดแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ดับนะคะ คาถานี้พี่ท่องมาตลอดช่วงนั้นเรียนอยู่นะคะ ระดับปวส แม่โทรไปเล่าเรื่องพ่อให้ฟังนะคะ ว่าพ่อดื่มเหล้าเมาพูดไม่รู้เรื่อง พี่ก็เรียนอยู่ชลบุรี พอรับสายจากแม่ปุ๊บนะคะ แม่ก็เล่าเรื่องพ่อให้ฟังปุ๊บ เราก็ทุกข์ปั๊บเลยนะคะ แต่โชคดีมากที่พี่คิดอยู่แป๊บเดียว ว่าเดี๋ยวมัน เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ดับนะคะ พอเวลาเมาได้ก็หายเมาได้ พอสติของพี่มันเข้าใจนะคะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับลง มันทำให้จิตใจที่ยึดในความทุกข์นั้นคลี่คลายลงนะคะ มันก็เลยไม่ไปยึด มันก็เลยคลายจากทุกข์ได้ ถ้าพี่มีสติไม่ว่องไวนะคะ ป่านนี้คงทุกข์อีกนานหลายวันเลยค่ะ เพราะเป็นห่วงแม่ แล้วมันจะปรุงไปต่างๆอีกเยอะเลย ดีนะคะที่ช่วงนั้นอาจารย์พาเข้าไปฝึกปฏิบัติธรรม ช่วงนั้นกลับมาใหม่ๆ ก็เลยได้เข้าใจสภาวะการเกิดดับของจิตนะคะ ก็เลยรอดจากความทุกข์มาได้โดยง่าย และพี่ก็ใช้คาถานี้มาตลอดในการเจอทุกข์ที่เข้ามา ว่ามันเข้ามาไม่นานเดี๋ยวมันก็ดับนะคะ แล้วพอเรามีสติมีใจที่พร้อม เราก็มีปัญญาในการแก้ไขปัญหานั้นให้มันผ่านพ้นไปได้ การฝึกสติมันจึงสำคัญมากจริงๆนะคะ มันสามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้แบบนี้แหละค่ะ เข้าใจเหตุที่เกิด เข้าใจความดับของสิ่งที่เกิด แต่มันต้องเข้าใจด้วยกำลังของสติจริงๆนะคะ เราถึงจะรอดพ้นและผ่องใสได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้เสพข่าวอย่างมีสติ ไม่เหมารวมคนทั้งหมดนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ พี่ก็ขอให้ทุกคนมีสติที่สมบูรณ์ เป็นอัตโนมัติต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีความสุขความผ่องใส ทุกๆวินาทีนะคะ วันนี้พี่ Mamheaw photography สวัสดี และขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ